มาพูดถึงพระองค์คนสักหน่อยนะ พระองค์คนที่เป็นพระองค์คน ในบาลี จะ ยื่นอรรถกถานะ แบ่งเป็นสามองค์ สัมมาสัมพุทธะตรัสรู้เอง ปัจเจกพุทธะรู้เฉพาะตนเองสอนใครไม่ได้ อนุพุทธะรู้ตามพระพุทธเจ้า สัมมาสัมพุทธะ ทั้งสามองค์นี้เป็นองค์คนทั้งนั้นแหละเป็นองค์บุคคลทั้งนั้น สัมมาสัมพุทธะก็องค์คน ปัจเจกพุทธะก็องค์คนอนุพุทธะก็องค์คน เราจะรู้ออกไปอีกสามองค์ก็ยังเป็นองค์คน องค์คนนะ มีแก่นมีเนื้อใน เป็นองค์ธรรมเป็นองค์ธรรม ที่นี่อยากจะให้ ทราบกว้างไกลออกไปที่มันเป็นเรื่องละเอียดออกไป แม้ว่ามันจะไม่ใช่อย่างเถรวาทอย่างในพระไตรปิฎกของเรานะ มันมีอย่างมหายานอย่างพระไตรปิฎกของมหายาน เขาก็พูดไว้น่าฟังแล้วก็มีเหตุผลอยู่ในตัวที่เห็นได้เอง ว่ามีพระพุทธเจ้า องค์แรกที่สุด เรียกว่า อาทิพุทธะอาทิและองค์ต้นและองค์แรก เป็นธรรมชาตินิรันดรอนันตกาลนะ มันก็พอจะเรียกได้ว่าพระองค์ธรรม พระองค์ธรรม ที่อาทิพุทธะนี่ อาศัยฌานอาศัยสมาธิอาศัยการเพ่งของบุคคลใด บุคคลหนึ่งมองเห็น ว่าเกิดพระพุทธเจ้าอันดับที่สองเรียกว่าทยานีพุทธะ พระองค์พระพุทธเจ้าที่เกิดจากฌานทยานีพุทธะ เกิดจากฌาน มีชื่อต่างๆมันก็หลายองค์มีชื่อต่างๆแล้วก็มี องค์ที่สำคัญที่สุดก็คือองค์ที่ชื่อว่าอมิตาภะอมิตาภะ ที่เขาทำติดไว้ที่หน้าผากรูปอวโลกิเตศวรรูปโพธิสัตว์องค์นั้นชื่ออมิตาภะ และจากอมิตาภะนี่จากพระพุทธเจ้าอมิตาภะนี่ จึงออกมาเป็นพระพุทธเจ้าอย่างมนุษย์เรียกว่ามานุสีพุทธะ พระพุทธเจ้าพระสมณโคดมของเรานี่เป็นพระพุทธเจ้าอย่างมนุษย์เป็นมานุสีพุทธะ ออกมาจากพระพุทธเจ้าชนิดอมิตาภะ ที่เกิดขึ้นโดยกำลังฌานปรากฏด้วยกำลังฌานของผู้มีฌาน แล้วถ้าปรากฏออกมาก็จากองค์เดิมแท้คืออาทิพุทธะนะ ฟังดูเป็นสนุกแยบคายมีสามองค์และสามชั้นเลยนะ ชั้นลึกสุดอยู่ อาทิพุทธะ ออกมาเป็นทยานีพุทธะมีหลายหลายชื่อผมจำไม่ค่อยได้นะ มันเป็นเรื่องของมหายานแต่มหายานอินเดียนะไม่ใช่มหายานเมืองจีน เมืองจีนก็ว่าตามอินเดียนะ นี่พระพุทธเจ้ามานุสีพุทธะที่เรา เรียกว่าพระองค์คนพระองค์คนพระสิทธัตถะ โอรสพระเจ้าสุโธทนะพระนางมายาเกิดเมื่อกี่ปีกี่ปีแล้ว นิพพานแล้วเผาแล้วพระองค์ คนมานุสีพุทธะพระองค์คน ส่วนพระองค์ทยานีหรืออาทินุพระองค์ธรรมเป็นพระองค์ธรรมไปแล้ว ฝ่ายเถรวาทเราไม่ได้เรียนรู้ถึงขนาดนี้และไม่ได้เอามาสอนไม่ต้องการให้รู้นะ แต่ถ้ารู้ก็ดีเหมือนกันนะมีประโยชน์เหมือนกันนะพวกมหายานก็มีกันอย่างนี้ ทีนี้มันยังน่าสนใจต่อไปอีกว่าพระพุทธเจ้า ที่เป็นองค์มนุษย์เนี่ยมานุสีพระเจ้าที่เป็นองค์มนุษย์อย่างพระพุทธเจ้าองค์ที่เรานับถืออยู่นี่พระสมณโคดมเนี่ย มันก็ยังมีเป็นสามชนิดสามส่วนสามชนิดหรือสามกายสามกายเรียกว่าสามกายดีกว่า มีกายอย่าง เนื้อหนังเนื้อหนังเป็นเนื้อหนังนี่ก็เรียกว่าองค์เนื้อหนัง สัมโภคกายกายเนื้อหนัง ยังมีธรรมกายที่เป็นธรรมะ เป็นตัวธรรมะเป็นกายเรียกว่าธรรมกาย แล้วเรียกอีกชื่อเรียกว่านิรมานกายกายที่ปรับปรุงเฉพาะเหตุการณ์ จะไปทำหน้าที่ที่ไหนอะไรที่ไหนเมื่อไรก็แปลงให้มันเป็นเหมาะสมกับเหตุการณ์อันนั้น นี่เขาพูดออกไปถึงอย่างนี้ ถ้าพระพุทธเจ้าจะลงไปโปรดใครในนรกหรือพระเจ้าจะไปโปรดพวกเทวดา โปรดยักษ์โปรดมารพระเจ้าจะปรับปรุงร่างกายให้มันเหมาะสมกับเหตุการณ์นั้น ไปทำหน้าที่ได้สำเร็จ เลยมีสามกาย สัมโภคกายกายเนื้อหนังธรรมกายกายธรรมะ นิรมานกายกายที่ดัดแปลงให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ คุณไปดูรูปภาพปฏิจจสมุปบาทรูปใหญ่ที่ตึกชั้นบน แล้วไปดูที่เขาแบ่งเป็นสวรรค์เป็นนรกเป็นเปรตเป็นโลกเดรัจฉานเป็นโลกนี้มีพระพุทธเจ้าทุกองค์เลย สีต่างๆ พระพุทธเจ้าประจำโลกเปรตประจำโลก นรกโลกเดรัจฉานโลก มนุษย์ ผมเข้าใจว่าอันนี้คือ นิรมานกาย เอาละเป็นว่ากายก็จะมีสองประเภทนะกายเป็น เนื้อหนังเป็นบุคคล แล้วกายเป็นธรรมะคือธรรมกาย ถ้าในโบสถ์ฝ่าย เถรวาทเราในโบสถ์มีพระพุทธเจ้าพระพุทธรูปประธานองค์เดียว ถ้าเป็นโบสถ์อย่างมหายานของพวกนี้ก็มีสามองค์เพราะก็มีสามกาย แต่ก็น่าแปลกที่ว่าวัดพระธาตุเราตรงนี้ มีพระพุทธเจ้าสามองค์นั่งอยู่ที่ นั่นคุณไปดูไปเห็นก็เห็นนะ ถ้าจะมันมาสามองค์ได้อย่างไรอธิบายไม่ถูก ได้แต่เดาว่า มันจะเป็นของพวกมหายานก็มาทำขึ้นไว้ เพราะว่าพุทธศาสนาสมัยศรีวิชัยมันก็มีลักษณะเป็นมหายาน แต่พวกเถรวาทไม่เอาไม่รับไม่ยอมรับปฏิเสธเพราะนั้นออกมาอยู่กลางแดด กลางลาน โบสถ์ที่สร้างขึ้นใหม่ทางหลังพระธาตุไปทางโน้นโบสถ์ธรรมดามีพระพุทธรูปองค์เดียวพระพุทธเจ้าองค์เดียว มันชักจะยืดยาวไหมว่าพระเจ้ามีหลายหลายชนิด ชนิดไหนที่จะเอาเป็นที่พึ่ง ชนิดไหนจะเป็นที่พึ่งกัน หรือว่าเราบวชอุทิศพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ไหนพระพุทธเจ้าองค์ไหน ไม่ต้องบอกแล้วมั้ง องค์ธรรมพระองค์ธรรม พระองค์ธรรม พระองค์ธรรมที่เป็นนิรันดรไม่รู้จักเปลี่ยนแปลง ไม่มีเกิดไม่มีดับไม่ตรัสรู้ไม่นิพพานไม่พระองค์ธรรม ถ้าเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ก็เรียกว่าเห็นถึงที่สุด บางทีจะเป็นพระพุทธเจ้าอาจจะเป็นทำนองเดียวกัน คือว่าเรา ดับทุกข์ได้ ทุกข์เกิดขึ้นมาเราดับทุกข์ได้นี่ เราก็จะมีความหมายว่ามัน เห็นมีพระพุทธเจ้าซะเลย เราไม่เพียงแต่เห็น เพียงแต่เห็น มันยังไกลไปมีซะเลย มีลักษณะของพระพุทธเจ้าหรือเป็นพระเจ้า ชั่วคราวน้อยๆซะเลยนะ ถ้าดับทุกข์ได้ดับทุกข์ได้เป็น ดับทุกข์สิ้นเชิงเป็นพระอรหันต์ได้ เรา ก็เข้าถึงเรื่องมีพระพุทธเจ้าพระองค์จริง ถือตามหลักเถรวาทเราก็เป็นอนุพุทธะและเป็นอนุพุทธะเป็นพระพุทธเจ้าชนิดอนุพุทธะ แต่ถ้าเราจะพูดกันตรงๆเราเห็นพระพุทธเจ้าองค์ธรรมนี่เราก็มีพระพุทธเจ้าองค์ธรรมอยู่ในจิตใจนะ พระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม ธรรมกาย คำว่าธรรมกายคำนี้อธิบายกันได้กันหลายอย่างตามชอบใจ แต่อธิบายตรงๆสั้นๆก็คือธรรมกายนิรันดร มีลักษณะเป็นอมิตาภะ มีแสงสว่าง ไม่จำกัดอมิตายุมีอายุไม่จำกัดคือเป็นนิรันดร ฝ่ายมหายานก็เรียกอมิตาภะว่า อมิตาภะหมายความว่ามีแสงสว่างไม่จำกัด อมิตายุคือมีอายุไม่จำกัดพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมพระองค์ธรรม พระพุทธเจ้าพระองค์คนมันกลายเป็นเนื้อหนังเหมือนกับคน พระเจ้าพระองค์ธรรมมันไม่ใช่เนื้อหนังแล้วมันไม่ใช่ มันเป็นธรรมธาตุอันหนึ่งซึ่งเป็นนิรันดร เข้าถึงพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมหมด ถึงที่สุด พยายามศึกษาให้เห็นปฏิจจสมุปบาท อาศัยปัจจัยอะไรเกิดขึ้นแห่งความทุกข์อาศัยปัจจัยอะไรดับลงแห่งความทุกข์ให้เห็นชัดเห็นชัดเห็นชัดนี่ เห็นพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม เป็นเนื้อใน พระเจ้าพระองค์คนเนื้อหนังนี่เป็นหุ้มอันนอกอีกที นี่พระองค์ในนี่พระองค์นอก ถ้าเรียกพระองค์เปลือกเหยียบมันหยาบคาย เรียกพระองค์ในพระองค์นอกก็ยังชั่ว